ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้หนุ่มอีสานบ้านโนนแคนก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับโดรนเพื่อการเกษตรนะครับ
ผมวันนี้ดู เอ้ ย
อันนี้เป็นโดรนของ DJI นะครับ เนี่ยเบิ่งครับ
เปิด
เป็นโดรนขนาดใหญ่นะครับขนาด
ขี่ง่ายขี่ง่ายทวนทวน
6 ใบพัดนะครับโอ้สุดยอดเล่ยครับพี่น้องการเฮ็ดเกษตรทุกมื้อนี้จั่งมันสำบายคักโอ้พู้นน่ะ
แม ครับ
ฉีดยาฉีดฮอร์โมนนี่โอ้ยบ่ได้ใช้คนฉีดยาก่คือจั่งสมัยเก่าแล้วครับนี่ครับ
แม
เทคโนโลยีครับนี่ช่วยได้หลายครับพี่น้อง เนี่ยโดรนเพื่อการเกษตรของ DJI ครับสุดยอดเลย นี่นะครับเพิ่นก็มีกล้องเนาะครับ
เนี่ย บังคับครับบังคับด้วย
มีกล้องเบิ่งครับเนี่ยกล้องติดกับโดรนเลย มีกล้องหน้ากล้องหลังครับ มีระบบนำทาง GPS มี จาก ดาวเทียมอิหยังครับโอ้ส่องลงมา
ยืนหมองเดียวแล้วเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
ถูกนะครับเทิงฟ้าพู้นน่ะสุดยอดครับ โอ้ย
บ่ไกลครับ200กว่าเมตร
เป็นตา
ฮะ
เฮ็ดเกษตรง่ายคักครับเนี่ย
250 เมตร
เกษตรระดับ 5.0 แล้วครับพี่น้อง
ระยะอันควบคุมอ่ะ
สมัยซุมื้อนี้
ระยะห่างจากโดรนกับรีโมตครับ
เฮ็ดง่ายครับ คนนี่บ่ได้ยากบ่ได้
อืม
ถ้าโล่งๆได้กิโลหนึ่ง
ลำบากบ่ได้ไป พายยาฉีดยาให้มันยากคือจั่งแต่กี้แต่ก่อนนะครับ โอ้ยบัดนี้จั่งใดครับ เบิ่งเพิ่นครับพู้นน่ะเคลียร์มือดิกๆๆๆกระดิกนิ้วดิกๆๆๆโอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเอ้ย เอาล่ะครับ เบิ่งไปครับเบิ่งไปนำกันครับผู้ใดเห็นแล้วชอบกดไลก์กดแชร์ครับนี่ครับ
อืม
นี่อันนี้ก็เป็นการฉีดอ้อยนะครับฉีดฮอร์โมนอ้อยนะครับฮอร์โมนอ้อยกับยาฆ่าแมลงนะครับ นี่
เออ
อันนี้เป็นอ้อยเกิดใหม่นะครับก็ต้องควบคุมแหน่จักหน่อยพี่น้อง นี่ สุดยอดครับสุดยอด
อืมนั่นชาร์จแบตเด่น
เล่นกับสารเคมีก็บ่ต้องไป
ชาร์จแบตไว้ด้วยครับ
ยุ่งยากบ่ต้องไปพาย
เครื่องชาร์จแบตนำ
แบกถังให้มันยากครับนี่ครับใช้โดรนกำจัดแล้วเลยครับ
เอ อ
สุดยอดจริงๆครับสมัยเทคโนโลยีทุกวันนี้ เนี่ย เป็นไดครับพี่น้องชอบบ่ครับหนุ่มอีสานบ้านโนนแคนเอามาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเบิ่ง
ครับมาแล้วครับมาแล้วแหม ว้าว ฟิว ครับ โอ้ยยืนหมองเดียวแล้วเลยครับพี่น้อง โดรน เพื่อการเกษตร จาก DJI นี่ของแท้ของแท้ครับ จักรอบนี่คือ
รอบเดียวครับ
<laughs> มันหน่อยเนาะ
มันแค่3 ไร่นึงครับ
แต่ว่ามันยาว
แม่นครับ
มันแคบ แคบแคบแต่ยาว อาจจะเสียงดังไม่ได้ครับพี่น้องอันนี้เพราะว่า ชาร์จแบตไปนำ เอาแบตมาหลายลูกครับ เบิดแล้วเตี๋ย เบิดยาแล้ว ใส่ ขึ้นสูงเลยตินี่
แม่นครับ
ปาดนั่นครับ ขึ้นสูงเนี่ย มาดูครับ มาดูโดรนนี่ขึ้นสูงมาแล้ว มาดูการจอดลงครับดูการลงนิ่มนวลครับนี่ แวบ นี่ เป็นไงครับ เดี๋ยวเติมพลังงานก่อนนะครับ เติมหัวเชื้อก่อน ครับ โดรน ของ DJI 6 ใบพัด 2 2 4 6 6 ใบพัดนะครับ รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่
เอ็ดบาเวทเว้นข่อยเนาะครับ
นี่
บ่ชาร์จให้มันเต็มก่อน
เนี่ย
ถอยว่าเป็นไง เดินหาเป็นอย่างเดียว
<laughs>
รถคัน
บ่มีเกียร์ถอย <laughs> รถคันนี้บ่มีเกียร์ถอยดิ
เดินหน้าแคบมันได้ก็ไปได้แต่ว่าถอยดิ จักสิตำเชียงหัวได้แล้ว
บินได้โดนบ่นี่ แบตก้อนหนึ่งนี่
บ่โดนนะครับ 8 นาที
8 นาที มัน ใหญ่เนาะ
เพิ่นเอารถไถไอ้ลงหรอวะบ่มีรถไถเราแล่นไปเนาะ บ่เพิ่นบ่ได้ยากว่าเพิ่นมีไอ้รถไถเพิ่นเอาถัง
นี่มาดูการเก็บครับ การเก็บตัวของโดรน
แต่ถ้าบินไปถ่ายภาพเป็นทางค่ำๆก็ได้มันลงอยู่ บินแปลงได้ดิ
บ่ บินเดี๋ยวขอยไปเบิ่งกันค่อย ไปย่างกบไปตาย
ตายแท้เลย
กบไปราคากบเงินแสนได้อยู่หั่น
ตั้งแต่จะเข้าบิน
บินโลด
ฉีดเอา
บ่อ้อยกับเงินแสนคือกัน
ฉีดเอา
มันต้อง เสียสละอย่างใดอย่างหนึ่งดิ
อยู่นาดอนอยู่นาดอนข้างนอก
ฮึบ นี่ เรียบร้อย
3 ไร่
พร้อมไปของเจ้าอื่นครับ
โอเคครับ ผู้ใดเห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ